ทุกคนนะคะ สวัสดีกันตอนเช้านะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูแตนจะพาไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ พยัญชนะไทยของเรามี 44 ตัวคือ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เก่งกันมากเลยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ